มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โต้ง ทูพีตอบชัดเผยความสัมพันธ์พลอย เฌอมาลย์ ลั่น ผมหวั่นไหว ปลื้มมาตั้งแต่เด็ก กำลังเป็นคู่ดาราหนุ่มสาวที่ถูกจับตาจ้องเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับหนุ่มโต้ง ทูพี แล้วก็สาว พลอย เฌอมาลย์ค่ะ ที่ทั้งคู่นั้นสนิทสนมและโสดเหมือนกันด้วยค่ะ พักหลังๆมักจะปรากฏภาพร่วมเฟรมกันของทั้งคู่บ่อยครั้งนะคะ จนเหมือนตัวติดกัน ทางด้านชาวเน็ตบ้างก็จับคู่เชียร์ให้เป็นคู่รักกันจริงๆ บ้างก็เมาส์กันว่าหรือว่าทั้งคู่จะซุ่มคบกันอยู่ ล่าสุดหนุ่มโต้ง ทูพีเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงข่าวเมาส์นะคะ เผยว่าจริงๆแล้วปลื้มสาวพลอยมาตั้งแต่เด็กๆ ยอมรับว่าหวั่นไหว ส่วนทางด้านสาวพลอยจะหวั่นไหวหรือเปล่านั้น เจ้าตัวเองไม่กล้าที่จะคิดค่ะ โต้ง ทูพี ตอบชัด เผยความสัมพันธ์ บอกว่าตอนนี้สถานะไม่มีอะไรมากไปกว่าพี่น้อง ยืนยันว่ารู้จักกันมานานแล้ว ที่เห็นภาพตอนอยู่ด้วยกันบ่อยๆก็เหมือนแก๊งคนโสดได้รวมตัวกันนั่นเองค่ะ โต้ง ทูพี เผยความสัมพันธ์กับ พลอย เฌอมาลย์ บอกว่าผมเองหวั่นไหวปลื้มมาตั้งแต่เด็ก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ